หญิงจะเข้มแข็งนะ หญิงจะทำงาน ชีวิตมันเกิดจังซี่ล่ะ โชคชะตาขีดเส้นยังไงแล้วก็ยอมรับมันให้ได้ อยู่กับมันให้ได้แค่นั้นล่ะค่ะ
เรียกได้ว่าเข้มแข็งมากจริงๆค่ะสำหรับนักร้องลูกทุ่งชื่อดังหญิงลี ศรีจุมพล หลังจากที่ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 1 กันยายน 2567 ที่ผ่านมาหมายแฟนหนุ่มของเธอประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ขับรถหลับในพลิกคว่ำลงข้างทางระหว่างเดินทางกลับจากการไปเยี่ยมคุณพ่อที่โรงพยาบาลประคำจังหวัดบุรีรัมย์ก่อนที่ต่อมาพี่หญิงลีจะออกมาเผยอาการบาดเจ็บของแฟนหนุ่มทั้งน้ำตาโดยบอกว่าพี่ไม้ยังอาการสาหัสมากกระดูกซี่โครงหักหลายซี่และปอดมีเลือดออกแม้จะมีเลือดเพียงพอสำหรับการผ่าตัดแต่ก็ยังไม่สามารถผ่าตัดได้เนื่องจากความดันไม่คงที่ล่าสุดค่ะพี่หญิงลีก็ได้ออกมาอัปเดตอาการบาดเจ็บของแฟนหนุ่มอีกครั้งเธอเผยว่าตอนนี้กระดูกสันหลังของพี่ไม้หักหลายท่อนเป็นเหตุที่ทำให้ขาของพี่ไม้ไม่รู้สึกแต่โชคดีที่ร่างกายสามารถผ่าตัดได้แล้วก็ต้องมารอลุ้นกันว่าพี่ไม้จะสามารถกลับมาเดินได้หรือไม่แม้ต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ทรมานเช่นนี้ที่ต้องเห็นความเจ็บปวดของคนรักแต่พี่หญิงลีก็ยังสู้เพราะได้รับกำลังใจจากทุกคนที่ส่งเข้ามาซึ่งเธอก็สัญญาว่าจะแยกแยะเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวและจะทำหน้าที่มอบความสุขให้กับแฟนๆอย่างเต็มที่ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังแน่นอน
ถึงกรุงเทพแล้วอ่านข้อความทุกคน ซึ้งน้ำใจจากทุกคน หญิงจะเข้มแข็งนะ หญิงจะทำงาน หญิงร้องไห้ได้แต่หญิงจะหยุดร้อง ที่หญิงร้องเพราะว่าหญิงประทับใจ ที่ทุกคนดีกับหญิงมากไม่ต้องห่วงว่าหญิงจะอ่อนแอนะคะ หญิงอ่อนแอได้แต่ว่าหญิงจะไม่อ่อนใจนะหญิงจะทำงาน หญิงจะแยกแยะนะคะทุกคน งานก็คืองาน หญิงจะทำงานมากๆ หญิงไม่อยากฟุ้งซ่านนะ ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยร่างกายแข็งแรงทุกคนนะคะ คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองทุกคนเด้อชีวิตมันเกิดจังซี่ล่ะ โชคชะตาขีดเส้นยังไงแล้วก็ยอมรับมันให้ได้ อยู่กับมันให้ได้แค่นั้นล่ะค่ะ
ซึ่งแน่นอนค่ะว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ผิดสัญญาเธอปาดน้ำตาและลุกไปลุยงานอย่างเต็มที่ร้องเพลงมอบความสุขให้กับแฟนๆทุกคนที่รอเธออยู่น่าชื่นชมมากจริงๆค่ะ อย่างไรก็ตามอีจัน บันเทิงก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับพี่หญิงลีคนเก่งด้วยนะคะ ขอให้พี่หญิงลีเข้มแข็ง และขอให้พี่ไม้หายจากอาการบาดเจ็บกลับมาเดินได้เป็นปกติในเร็ววันนะคะ